สวัสดีครับ เต๋าบ้านนาครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับเต๋าบ้านนาครับ มีสาระดีๆ มาฝากพี่ตอนน้องอีกคือเก่าขอสวัสดีไปยัง FC ของพี่ Jintara Poonlarp ครับ FC ของน้องบิวจิตรฉรีญาปฐมบันเทิงศิลป์ครับพี่น้องครับน้องบิวครับได้มีโอกาสได้ featuring กับพี่ Jintara Poonlarp ในซิงเกิลคอยอ้ายไหลเรือไฟครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับทะลุ1 ล้านวิวไปแล้วเด้อพี่น้องนะครับขอแสดงความยินดีกับทีมงานครับของพี่จินแล้วก็น้องบิวด้วยนะครับล้านแตกแล้วครับพี่น้องครับภายใน1อาทิตย์เด้อพี่น้องครับมื้อนี้ครับเต๋าบ้านนาครับจัดทำคลิปขอบคุณครับผมขอบคุณไปยังหลายๆฝ่ายขอบคุณไปยัง FC ครับสำหรับ1ล้านวิวครับที่ซอยกันผลักดันซอยกันเบิงซอยกันแย้งซอยกันกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับ FC ของน้องบิว FC ของพี่จินกสิชื่นมื่นไปตามๆกันเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังแรงใจให้กับ2ศิลปินนะครับให้เพิ่นนะครับได้มีกำลังใจในการเฮ็ดงานนำเสนอผลงานดีๆออกมาสู่สายตาพี่น้องแฟนเพลงคือเก่าเด้อพี่น้องครับสำหรับซิงเกิลนี้ครับพี่น้องคอยอ้ายไหลเรือไฟจากปลายปากกาของอาจารย์บิ๊กภูมิริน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 ขอบคุณไปยังอาจารย์บิ๊กภูมิรินน้ำเด้อครับผมเขียนเพลงนะครับม้วนๆนะครับฝากพี่ตอนน้องนะครับเป็นของขวัญให้พี่กับน้องกับพี่กับน้องก่อนปีใหม่เลยล่ะครับช่วงลมหนาวๆแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ฝากไปยังทีมงานครับฝากขอบคุณไปยังทีมงานของน้องบิวจิตรฉรีญาครับฝากขอบคุณไปยังปฐมบันเทิงศิลป์เด้อพี่น้องเด้อนะครับที่ซอยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับ2ศิลปินนะครับฝากขอบคุณไปถึงทีมงานของพี่ Jintara Poonlarp ทุกๆคนด้วยนะครับที่ลืมบ่ได้เลยครับน้ำเพชรสตูดิโอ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 นะครับผม นะครับทีมงานกองถ่ายทำที่มีคุณภาพเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละพี่น้องครับเต๋าบ้านนาครับได้จัดทำคลิปเพื่อขอบคุณนะครับขอบคุณ FC นะครับขอบคุณทุกๆฝ่ายเลยนะครับสำหรับ1ล้านวิวไปแล้วนะครับละกะมาแห้งอันดับ6ในตอนนี้กะถือว่าบ่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเต๋าบ้านนาครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ให้การติดตามมาโดยตลอดเลยนะครับว่าสิเป็นทางช่อง Jintara Channel Official นะครับช่องหลักช่องใหญ่นะครับว่าสิเป็น Jintara Poonlarp Vlog นะครับว่าสิเป็นเต๋าบ้านนา Channel นะครับทุกๆช่องทางที่พี่น้องให้การติดตามนะครับกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ครับเต๋าบ้านนาครับนำคลิปดีๆมาฝากพี่ตอนน้องนะครับอย่าลืมคอยติดตามพี่น้องครับผลงานต่อไปนะครับซิงเกิลต่อไปของพี่จินกับน้องเบลพี่จินโอ้ลิ้นมันพรันกัน <laughs> ของพี่จินกับน้องบิวครับว่า สิออกมาในรูปแบบใดครับแต่ว่ามีผลงานออกมาสู่สายตาพี่น้องแฟนเพลงอย่างแน่นอนเลยแต่ตอนนี้เฮาอุบไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเฮาฟังเพลงม่วนๆนะครับติดตามผลงานคอยอ้ายไหลเรือไฟไปแบบม่วนๆสักก่อนในช่วงนี้พี่น้องครับอีกบ่โดนนะครับอีกอึดใจเดียวพี่น้องครับก็ติดตามข่าวจากเต๋าบ้านนาเป็นระยะระยะพี่น้องครับเพราะว่าเต๋าบ้านนานะครับสินำมาเสนอพี่น้องนะครับนำความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับเกี่ยวกับพี่จินเกี่ยวกับน้องบิวนะครับมาฝากพี่ต้อนน้องอีกคือเก่านะครับ FC บ่ต้องตกใจติดตามเต๋าบ้านนาไว้นะครับบ่ต้องห่วงครับเป๊ะทุกรายละเอียดนะครับผมได้รับข่าวสารก่อนใครแน่นอนนะครับอ้าวล่ะพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เต๋าบ้านนาศิลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับ1ล้านวิวครับเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับ